การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกวิธีนะครับอาจารย์ใช้คำว่าที่ถูกวิธีนะครับไม่ใช่อยู่ที่ธูปไม่ใช่อยู่ที่ของที่เราไหว้อย่างเดียวนะครับต้องหนึ่งใจเราต้องไปนะครับไปยังไงไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนไปด้วยความรักไปด้วยความศรัทธาหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ถวายครับถวายของถวายดอกไม้ถวาย อะไรอะผลไม้อะไรก็ตามเนี่ยนะครับถวายยังไงถวายด้วยความปราณีตเพราะว่าถามจริงๆแล้วท่านไม่ได้มากินน้ำมากิน ผลไม้ที่เราถวายหรอกแต่เราถวายไปด้วยความปราณีตนะครับปราณีตยังไงปราณีตยิ่งกว่าเรากินเองเรากินเองเรากินยังไงก็ได้แต่เราถวายของให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับเทวดานะครับเราถวายด้วยความปราณีตนะจัดให้สวยดอกไม้ก็ให้สวยสวยงามแล้วก็ถวายนะครับเพราะไม่ได้อยู่ที่ธูปนะการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่ธูปไม่ได้อยู่ที่เทียน นะแล้วก็ไม่ได้อยู่แค่ของที่เราถวายนะอย่างแรกต้องเริ่มจากใจเรา นะครับ